กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงกับพ่อเจ้าพี่น้องเอ้ยมาไกลพอสมควรเนาะ บ่าวเตียงสิลงไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอันน่ะเอาปลากระป๋องไปให้ อ่าทั้งวัดเนาะ อ่าอยู่บ้าน นครศรีเมืองนครเพ็งแขวงสาละวันว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งแม่เฒ่าแดงเพิ่น อ่าอุดหนุนบ่าวเตียงสิบลังเนาะแต่ว่าบ่าวเตียงแวะให้ทางลานเพิ่นแล้ว อ่าอยู่ทางอันน่ะปากซองเมืองสองคอนน่ะสองลังพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เหลือแปดลัง ที่เอาไปให้ อ่าพี่น้องเพิ่นที่รู้จักกันแหละเนาะอยู่รู้จักกับอ่าแม่เฒ่าแดงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอ่านครศรีเมืองอ่านครเพ็งแขวงสาละวัน ปาโตเนาะบ่เตียงก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปไกลสุดส่งปลากระป๋องเนาะรอบนี้มาไกลสุดอีกแล้วพี่น้องมาส่งต่างแขวง มาเองเลยเพราะว่าทางแม่เฒ่าแดงเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็ซอยอ่าคนทุกข์คนยากหลายคนอยู่หลายครอบครัวอยู่เนาะบ่เตียงก็เลยอันน่ะ อ่ามาพี่น้องเอ้ยพอดีอันน่ะทาง เพิ่นบอกว่ามีสองครอบครัวอยู่ทางอ่าในบ้านนครศรีนั่นแหละเนาะอ่าสองครอบครัวทุกข์ยากว่าซั่นก็เลยจะให้บ่เตียงมาเบิ่งนำเลยพี่น้องเอ้ยที่จริงส่งมาก็ได้เนาะ ปลากระป๋องน่ะส่งน้ำขนส่งมาก็ได้แต่ว่ารอบนี้นี่บ่เตียงอยากมาเบิ่งด้วยตนเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปาโธ่ที่จริงกำไรก็เบิดนี่กำไรพันกว่าบาทนึงพี่น้อง เติมน้ำมันก็บ่พอดอกแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยใจเฮามักไปเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเนาะ อ่าต่างไปให้อ่าแม่ป้าเพิ่นนำเนาะเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแม่ป้าหรือว่ายายน่ะยายแดงเพิ่นเพิ่นก็อยากให้บ่เตียงไปเบิ่งด้วยตนเองว่าวัดว่าอารามหรือว่าเฮือนซาน อ่าที่เพิ่นสิเอาปลากระป๋องไปมอบให้วัดนี่เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นอยากให้บ่เตียงไปถ่ายเบิ่งแหน่ว่าซั่นมีสองครอบครัวที่ทุกข์ยากขาดแคลนว่าซั่นบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดบ่เตียงก็ไปลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่เว้าหลายใหญ่กันห่าง พี่น้องเอ้ยเดินทางไปนำกันเพื่อฮอดยามมันค่ำมันมืดเนาะพี่น้องเนาะก็ไกลอยู่พอสมควรออกต่างแขวงพี่น้องเอ้ยไปเดินทางไปนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่ามากับอาจารย์
สบายดีพี่น้อง <laughs> มาเป็นหมู่พี่น้องเนาะ
ลาวสองคน มาเป็นหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาไกลบ่ไหวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปผู้เดียวอันตรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดินทางไปนำกันพี่น้องปูนเจอกันอยู่พุ่นแหละแขวงสาละวันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไกลที่สุดที่เคยไปมาที่เคยส่งปลากระป๋องมาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป อาณาบ้านนครศรีไปทางใด บ้านนครศรี
บ้านนครศรี
ไกลเติบบ่ โอ้
โดย
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อ โดย
โอ้ยยังบ่ฮอดอยู่พี่น้องมาไก่ โพดโพกโม่งเตง ถามหาไปเลยเนาะ ปาโธ
อ๋อ ผมทางหน้าพู้นเนาะ
มีฮอดภูฮอดเขาพี่น้องเลยที่ฮอด <laughs>
มาฮอดสาละวันเลยเนาะเราเนาะ
โอ้ฮอดเข้าแขวงสาละวันอะไรบาดนี่ เมืองนครเพ็งพี่น้องเอ้ย แขวงสาละวัน เป็นที่เรียบร้อย
มาไกลเลยรอบนี้เนาะเราเนาะ
ไกลพอสมควร
ข้ามจังหวัด <chuckles>
ข้ามจังหวัด
อ๋อ ภาพบรรยากาศข้างหน้าเนาะบ่เตียง
ข้ามแขวง ส่งปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยบ่โธ่ หายใจบ่ถึงห้ามเลียนแบบ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยไปหาเบิ่งบ้านก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เนาะบ้านนครศรีโอ้ตู้
ละครศรี
เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย อ่า จักอยู่ทางใดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่า มันสิมีโรงเรียนว่าซั่น อืม
โรงเรียนมัธยมบ่ หรือว่าจั่งใด
อืมเพิ่นว่า มีโรงเรียนกับอ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือว่าซั่นแหละ
ว่า
อ๋อ เด้อๆเมืองนครเพ็งพี่น้องเอ้ย อืม อืมเดี๋ยว โทรหาเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่ง
มีวัด วัดบ่นะ
อ๋อ
โทรหาเพิ่นก่อนก็ได้เนาะ
โอเคโทรหาเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่ง ไปพี่น้องเอ้ย พอดีทั้งเอ้ยเพิ่นว่า ให้จอดท่าอยู่ อ่าตรงข้ามกับชื่อ อิหยังก็โรงเรียนมัธยม เพิ่นสิออกมารับเอาว่าซั่น ใช่เด้พี่น้องโรงเรียนมัธยมบ้าน นี่บ่อาจารย์ นี่แหละเนาะ
แม่นบ่ โรงเรียนมัธยมบ่
คิดว่า
ไปเบิ่งป้ายข้างหน้าก็ได้ตั่ว หั้นเด้ป้ายโรงเรียน
นี่ ข่อยว่าแม่นเบิ่งก่อน
อืม
โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์นคร อ่าศรีบ้านนครศรี
อืม
เมืองนครพิงค์แขวงสาละวันแม่นแหละ อ่าจอดท่าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราอยู่นี่
อ่าอยู่ใกล้กกคูนนี่แหละ โอเค ไปรอเพิ่นบาดนี่ โดยสบายดีแม่
โดยสบายดี
โดยโดยโดยไปทางใดเนาะ อ๋อป้าป้านำนำไปเลย โอเค ไป มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้บ้านเมืองเพิ่นเจริญเนาะ มีทางดำทางคอนกรีตเข้าไปในบ้านอีก
คักอยู่
อืม ไปพี่น้องเอ้ย ตามหลังแม่เพิ่นไป บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย แขวงสาละวันบ่เตียงก็ได้ เนาะ ครั้งแรกแหกมาน
บุกมาฮอดพี้ติ
อืม บุกไปเลย จนเกือบค่ำพี่น้องเอ้ย สามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง
โอ้ เรามาไกลเติบเดะนี่เนาะ
ไกลเติบอยู่ แสดงว่าเราก็จวดเติบเนาะ
เออ เด้
โอ้พี่น้องเอ้ย วางโทรศัพท์ปึ๊บแล้วก็จวดเลยนะตะเบิง
หม้องนี้เนาะ
โอ้เข้านี่เลย yes
อืม
go อืม ปาโท
เออ
ทางเฮ็ดใหม่บ่เนาะ
สงสัยเฮ็ดใหม่
อืม
อยู่นี่บ่ เออ
จังว่านี่แหละ
นี่เด้อ อืม
โอ้นี่บ่ รถเราเข้าบ่ได้เนาะ
จอดไว้นี่แหละเนาะ
จอดไว้นี่แหละซะ
<laughs> นี่เนาะเรือนเพิ่น
อ่า
อื ม
เข้าได้อยู่บ่เบิ่งเบิ่งก่อน
ส่งอยู่บ่
บ่ได้ดอก จอด
หนทางอัน
จอดไว้นี่แหละ
นี้น้อยนะ
อ่า ไป
บาดนี้ลง
ไปหาเพิ่นบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ป้าโซได้อยู่อาจารย์หน่อยหนึงแต่อยากหอมหน่อยหนึง
สบายดีไหม
โดยสบายดีสบายดี <laughs> โอ้เดินนี่กว้างขนาดเนาะ อ่าที่โซ อ่า
หนามาเนี่ย
อืมเฮ็ดหยังเนาะไทยหุ่นหน้าบ่ฮะ
สบายดีเพื่อนไหมลูกสบายดีเพื่อนดีลูก
สบายดี บักหล่า
สบายดีหาม
สบายดี
อืม
สบายดี อืม
อ่าโทพากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
พักกันนั่งเย็นนั่งอันนี้อยู่
<laughs> อ๋อไทยหุ่นไทยหุ่นหน้าแล้วบ่ฮะ ทางนี้ฝนตกแห้งเนาะ
ฮะ แห้งก็บ่แห้งพอไทยพอแต่
โอ
อัน้นั้นมันบ่ได้ตกโดนแล้วฝนหันก็
ทางจุมเฮาแฮ่งบ่ค่อยปานใด
อ่าอ่าอ่าโดยโดย
บ่ค่อยตก
ไปพี่น้องเอ้ย อ่า นั่งอยู่นี่แหละ คือโต๊ะขายเพอขายหยังอันนี้เนาะ <laughs>
เอื้อยก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
อ่ะ
เอาเฮ็ดเองบ่
อ่ะ เฮ็ดเอาเองบ่ อืม
ป้าเธอ ไปสิฮอดก็ไกลเติบ
บ่ได้
ไกลเติบเนาะป้าบ่เคยมาจักเทื่อ
อยากกินกันได้นี่ เฮ็ดกินเฮ็ดอันกินข้าวกินน้ำมาแล้วก่อนตีจังไปนี่
ฮะโอ้
กินข้าวกินน้ำแล้วก่อนตี
โอ้บ่เป็นหยัง
ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
ว่าซั่นกินเฟอก็ได้บ่เนาะ
บ่เป็นหยังนะเฮาอันนี้ก็ได้
เอามีแต่บ่เป็นหยังบัด
กินน้ำนี่ก็ได้ <laughs> กินแล้วก็ลงมา <laughs> โดยมีมีแต่ว่าอันน่ะอ่าวัดอยู่ทางใดก็
โอ้กินข้าวแล้วก็ลงมาบ่ วัดอยู่อยู่ไหน
อืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นนี่ให้อันน่ะทางเจ้าคุยกับแม่แม่แม่เฒ่าเพิ่นอยู่บ่
เป็นจังได โดยคุยแล้ว
มีว่าให้ปะปะปะไปหาแม่เจ้าบ่
เพิ่นเอามาเพิ่นให้ให้ป้าอยู่นี่ก่อน
อืมได้ให้เจ้าไปไปมอบเอง
แล้วบัดนี้ โดยแล้วเพิ่นสิสั่งเองเพราะว่า
โอเคโอเค
เพราะว่าอันคือเอื้อยนี่ก็ได้รับพระเพนให้เพิ่นเด้ซุมื้อบัดนี้
โอ้
บางเทื่อเพิ่นอาจสิสั่งให้แบบว่าให้ ให้ไปเพนหั้นเด้ให้แถมพระเพนนำแต่ละมื้อหั้นนะ
อืม ลงจังหันสันเพลนั่นแหละว่าง่ายเนาะ
โดยโดยแม่น
อื มโดยโดย อ่าโตพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อ่าโดยสบายด
โดยสบายดีี
ให้ทุกคนอยู่
โดย
<laughs> ฮะ
ตัวจริงก็รอคืออยู่ในโทรศัพท์เนาะ
เอ้า อ๋อ โดย
เห็นแต่อยู่ใน YouTube
เห็นแต่ในโทรศัพท์บ่ คืออยู่บ่กับกับในโทรศัพท์
เอฟ ซี จะได้เสือสีแดง
อ๋อ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยมานั่งน้ำกันพี่ซะ
มานั่งนำกันนี่
<laughs>
เอาบ่เข้าไปดอกครับบ่แม่นอันน่ะเพิ่น
เอาอย่าว่าจังซั่นเนาะ
บ่แม่นก็เข้าแล้วแหละ
มานั่งลิ้นน้ำกันนี่แหละเห็นว่ากะมาบ่ไกลเด้อนี่เบิดมื้อเพิ่นจะฮอด
ฝนตกอยู่บ่ทางฝนเนาะ
อ่าตกแต่ว่าบ่แฮงแม่
บ่เห็นลงมาแถวนี้มีแต่ขึ้นแต่แถวเหนือพุ่นเนาะ
โอ้
โดยเพราะว่าอันน่ะบ่เคยมาจักเทื่อ
ขีบเนี่ยได้เลยขีบใหม่นี่เนาะ
เออหนีบไม้ใส่อันนี้ก็ได้หรือป้ายไว้นี่ก็ได้แต่แม่เออบ่เป็นหยังดอกอ่า
เออป้าวันนี้ก็ได้เนาะเออ
อย่ามันบ่ได้ยิน
มาแถวนี้ก็หลายแต่คนทุกข์คนยากคือกันนั่นแหละลูกหลาน
อืม บ่มีอยู่บ่ทางนี้ก็ได้
ก็มี
โอ้
นี่แหละเนาะ
อาๆๆๆๆอาพี่น้องเอ้ย
ก็มีหลายคือกันแหละผู้ทุกข์ผู้ยาก
อื ม บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs>
เห็นจะไปซ้ายเหนือ
บัดสิเห็นบัดนี้แหล้วเนาะไกลบ่ก็บ่ไกลติ
ก็ ก็ถามว่าก็บ่ไกลบ่ไกลปานใด
แต่ซิโนมาจักสิจักร้อยร้อยกว่ากิโลติ
มันร้อยปลายประมาณร้อย
แม่นแต่นี่ไปเซก็ครึ่งครึ่งพุ่นครึ่งพี่
ร้อยสามสิบนี่แหละ มันร้อยสามสิบ
แม่นก็บ่ไกลคันได้มาแล้วเจ้าจื้อก้าวแฮ่งบ่ไกลบาดนี้
อืมก็บ่ไกล อืมมีแต่เคยเคยผ่านแหละเนาะเคยผ่านแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เคยแวะลงพู้นแหละแต่ว่าผ่านไปบ่ได้ไปเวียกไปหยังหรอกไปนั่น
อืม เคยผ่านแต่ไปฮอดไสเนาะ คือเห็นว่าเพิ่นว่าบ่เคย <laughs> บ่เคยมาแต่จริงบ่รู้จักแม่นบ่แหละ
<laughs> มันบ่เคยเข้าอันน่ะบ่เคยเข้าในบ้านนี่นะ
แม่น โดย
อืมอ๋อแต่ว่าขึ้นกับแขวงสาละวันเนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย
แขวงสาละวัน โดย
อา
บัดเห็นบัดนี้นะเนาะมาไกล
อา
<laughs> แฮ่งสิได้เข้ามาไกลเรื่อยๆแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs>
เอออันอันขออนุญาตนะแม่ชื่อหยังเกาะ
โดยเกียงคำชื่อเล่นชื่ออีหลี
เกียงคำ อ่ายังดีแต่บ่แม่นเตียงเตียงเตียงทองเนาะบ่แม่นยังบ่ดีบ่แม่นเตียงคำ
แม่นชื่อ <laughs> เกือบบ่
เกือบได้นี่
สะพอจั่งได้มาหากันเนาะ
อ๋อชื่อเกียงเออ
เที่ยงครับ
เฮาน่ะเตียงทองเนาะ
<laughs> เตียงทอง
โอ้ยโพดโพแล้วไอ้นี่
สะพอเพิ่นจั่งดึงมาใส่บ่
เอ อเฉียดหน่อยหนึ่งเนาะเออเฉียวหน่อยหนึ่ง
สะพอเพิ่นจั่งดึงมาใส่สิได้เป็นเอื้อยเป็นน้องกันแล้วบาดนี้คือ
<laughs>
และอีหยังทาละ
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้น่ะเฮือนเจ้าแท้ๆได้อนี่เนาะ
แม่น
อ๋อใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย
เรือนแท้ๆก็บ่มีหยังดอกเพราะว่าก็ทุกข์ยากหั้นแหล้วโอ๊ย
โธ่เฮือนใหญ่ซำนี้ทุกข์ยาก
ตายคัก <laughs> ทุกข์อีหลีทุกข์อีหลีเพราะว่าปัวอันนั้นพ่อในเรือนเพิ่นนี่ป่วยเพิ่นเป็นตับไปโรงหมออยู่สวรรค์ไดส่งมา
<laughs> บ่ อื ม อาๆๆๆๆ
จนบ่เหลือหยังคืนเดียวเบิดเงินสิบห้าล้านตอนนั้นสิบห้าล้านตอนนั้นจะว่ามันห้าหกหมื่นพู้น
โอ้ อาๆๆๆ
คืนเดียวเนาะเพิ่นส่งมาหามเทิงสาดเทิงเสื่อมาอีหลี
โอ
เมี้ยนเรือนเมี้ยน้ซานกับจะว่ามาทุกข์ญ้อนหั้นแหละหยังก็ขายเบิดได้เพิ่นเป็นว่าเป็นมะเร็งตับเด้
เพิ่น เพิ่นเป็นอิหยังเกาะคือว่าอันนั้น อ๋อ
โดยว่าเป็นมะเร็งตับก็คิดว่าสิบ่ใหญ่บ่ยังผู้ดีมาฮอดตำรวจบอกเอาไปบ้านอ่าบ้านอิหยังก็บ้านพานภูดาวแจ้งเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าอยู่ในบ้านหั้นปัวเซาแล้วผู้หนึ่งตำรวจเพิ่นว่าก็เลยได้เอาไปพู้นบาดนี้เอาไปพู้นแล้วหมอเพิ่นเอายาแบบยาหากไม้หั้นนะต้มแบบว่าปากก็อ้าบ่ได้เอาบ่วงงัดเอาเด้
อืม อืม โอ
ก็ได้กินสองสามประมาณสองสามบ่วงก็ม่วงเมื่อความข้นขึ้นมาเด้กลืนน้ำได้บาดนี้มันก็สิถ่ายเทออกบาดนี้จะว่าได้คืนเป็นคนหั้นบาดนี้
้ โดยโดยโดย อื ม โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
พี่น้องเอ้ยอา
อืม
ก็อ่าโรคภัยนี่ก็เป็นกับทุกเรือนทุกชานเนาะอา
แม่น
พี่น้องเอ้ยโอ้แต่ว่าเพิ่นอันน่ะตั้งแต่เฮิงแล้วบ่ที่ว่าโดนเด้อ
ว่า ลำบากกากกำหลาย เป็นมาแล้วหลายปีแต่ว่า
อื ม
หนี้ประมาณอยู่สามสิบล้านหลังจากเบิดเบิดคืนเดียวหั้นเหมารถไปก็ยังบ่ทันได้จ่ายใดมาหาถมใช้ต่างหากตอนนี้ยังหนี้อยู่สามล้าน
อ๋อ
<laughs> มันก็หลายปีแล้วเดะนี่
อื ม
ใส่เทื่อละน้อย
โดยโดยโดย
เออมันบ่มีสิเฮ็ดจั่งใดเนาะหาซอกคอยถอกไปน้อยๆน้อยๆนี่แหล้วนี่ก็ในเรือนนี่ก็
อยู่กับไผนี่เนาะอยู่จักคนขออนุญาต
ก็ อยู่ก็อยู่ลูกชายผู้หนึ่งลูกชายผู้หนึ่งหั้นไปอยู่หลักสามสิบห้าบัดนี้ก็ยังเหลือคนพิการสองคน
เอ้าอ
พิการเบิดสืองแล้วก็ลูกสาวเด้ย่างขาเป๋แล้วก็ผู้หนึ่งหั้นพ่อเอาลงสืวนนำแบบว่าเป็นซากเลื้อยหั้นก็ได้
ม อ ม อ้อๆๆๆ
ต้องรักษาเบิ่งแยงดูแลแบบ
อยู่ใกล้ชิดอา
แบบเด็กน้อยโลดนะอยู่ใกล้ชิดตลอด
โดยพี่น้องเอ้ย
นี่พ่อเอาลงเอาลงไปสวนนำเอาเอาฝุ่นไปใส่หน่อไม้อยู่สวนฝนตกแล้ว
อืม โอ้เฮ็ดเฮ็ดสวนหน่อไม้บ่
โดย
โอ
สวนหน่อ้ไม้ประมาณร้อยต้นนี่แหล้ว
ป๊าหน่อไม้หน่อไม้หยังเกาะ
หน่อไม้หน่อไม้แล้งนี่แหละแต่ว่าบ่มีน้ำรดปีนี้บ่ได้ขายบ่ได้หยัง
อ๋อ
<laughs> บ่มีน้ำรดแล้วก็เลยบ่ได้ขายหน่อไม้ปีนี้
อาๆๆ
คุปีรดก็พอได้ขายอยู่มันบ่ทนหิ้วรดปลูกหลายแล้วมันบ่ทนบัดนี้
อืมหิ้วเอาเนาะบ่ไหวเด้
แม่นหิ้วเอา
อา
อืม
เอออันนี้อันออกไปทุ่งนานี่แม่นทุ่งนาเจ้าเบิดเลยบ่
บ่บ่ได้มีไดบ่ได้มีไร่มีนาเลยอยู่ซื่อซื่อ
บ่มีไร่มีนา อ๋อ
ทุ่งทุ่งนาพี่น้องนี่เด้นี่เพิ่นนี่
อ้อๆๆๆอ๋อมีแต่นี่บ่เดินอ้อมนี้
ทุ่งนาอา โดยมีแต่เดินนี่แหละ
อืม
บ่ได้มีหยัง
อืมตกก็อยู่บ่มันพอปรอยๆนะอยู่บ้านมีแต่ลมหลายกว่า
เออพอปล่อยๆแม่น
อืม
เพราะว่าเขาเห็นเขาโพสต์ลงเอาอึ่งเอาหยังคือสิมีแต่ทางน่ะ
อืมพู้นอยู่อยู่บ้านแท้ๆก็บ่ตกดอกมันตกอยู่ทางเหนือทางพะลาน
บ่ เออ
พู้นแหละทางเมืองพีนพู้นแหละเพิ่นส่งลงมานะเจ้าอือฮึ
แม่น แต่ว่าไปทางเหนือก็เคยไปไกลส่ำมาพี้อยู่บ่
อือก็ก็ก็ส่ำอยู่
ส่ำอยู่แม่นบ่
ส่ำอยู่คือกันแม่น
เออขึ้นไปทางเหนือทางพู้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ลางเทื่อก็ไกล
ก็ ถือว่าบ่ไกลนะถือว่าบ่ไกลมาฮอดนี่ก็ถือว่าบ่ไกล
ไกลกว่านี้อีกแม่นแม่น พออยู่พู้นมันไปลางเทื่อก็สองร้อยปลายอยู่อันนี้มัน้ร้อยปลาย
โอ สองร้อยปลายอืม
เออธรรมดาอยู่ <chuckles>
โดย
ยังบ่ได้เข้าฮอดอ่าใจกลางมันแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าแขวงขึ้นอยู่แขวงสาละวันเด้อยู่แต่ว่าอยู่ปลายๆมันหั้นนะต่อกับแขวงสะหวันนะเขตเนาะอืม
แม่น
ไปซะว่าแล้วก็ไปขนปลากระป๋องมาไว้เนาะให้เนาะอ่ามาจอดนี่ก็ได้ดอกเนาะเอาเข้ามานี่อ่า
โดย เอารถมาจอดนี่ก็ได้
โอเคโอเคไปพี่น้องเอ้ยเอารถก่อนโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิยกปลากระป๋องลงไปไว้ให้เลาก่อนบาดนี้อ่าอึบโอเค
โดย มาเด้ยกซอยได้อยู่ว่า
โอ้ยบ่บ่บ่เฮายกก็ได้ดอกยันว่ายันว่ายกบ่ได้อ่ามา โดยเคยซิมแล้วบ่
ท่านได้เคยสิได้ทางที่บ่
<laughs> ว่าเอาไว้ใส่นอ
ไว้นี่ก็ได้
ไว้นี่ก็ได้เนาะ
โดย
อ่า
ว่าเคยจักฟองเลย
หนึ่งร้อยกระป๋อง โดย อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย
แม่มีจักฟองเนาะ
เนาะ เอ้ากับหัวกับหางบัดก็ยามันดอก <laughs> สั่นหัวลง อ่า จำนวนแปดลังพี่น้องเอ้ย แปดลังก็ตกอยู่แปดร้อยกระป๋อง ลังหนึ่งมีอันน่ะหนึ่งร้อยกระป๋องเนาะ อ่าโธ่ ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยสองสี่ หกแปดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โดย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ้าน
เรียบร้อย มาสิแกะให้เบิ่ง
แกะให้เบิ่งแกะให้เบิ่งก่อน ค่ะ
เออซิมแล้วก็ได้
ก็ติดใจแล้วเนาะ
อืม บ่ซิมนะกินก็ได้
โอ้ยแม่ที่ซื้อ
อ่า
อืม
โดยเพราะแต่ว่ามันมันสิมีทางอันน่ะ
แต่ว่ามีมีจักฟองก่อนนะนี่ร้อย
ร้อยกระป๋อง
ป้าแก๊สหนึ่งร้อย
ซ้ำสิกินก็ยังวะ
แก๊สหนึ่งร้อยฟอง
แม่น แก๊สหนึ่งนี่ร้อยกระป๋อง
แปดแก๊สกับแปดร้อยฟอง
แปดนี่ก็เบิดนี่ก็แปดร้อยกระป๋องเนาะ อ่า กินได้ประมาณคำว่า อันน่ะครอบครัวบ่หลายก็ประมาณ ปีหนึ่งยังบ่เบิด
เรียกคุณก่อนว่า เฮ้ยแน่มา กินปลากระป๋องไรนาที่นี่ว่า
ฮะ โอ้ยก็บ่อึดหม้องสิไปได้นี่
ลาหน่วยทำบุญเนาะ
ลงวัดทำบุญให้เพิ่นนั่นแหละ
อื ม
ใจเพิ่นเนาะว่าเพิ่นให้ทำบุญ
นี่ตัวนี้ มันจะมีอันน่ะตัว มันจะมีตัวเป็นเป็นเป็นแพ็คก็มี
โอ้จะเป็นแพ็ค
โดยส่วนหลายจะเป็นแพ็คนะเป็นแพ็ค้
โอ แบบเป็นแพ็ค
อ่าเพราะว่าตัว
ย่างย่ายนะเบิ้ง
อ่าตัวนั้นสสำหรับแบบว่า คือแบบซื้อไปไปแจกไปนั่นนะมันง่าย
มันทำมาอยากแกะ
โอ้แบบนี้เขาแจกง่ายโดย
แม่นแม่น คือแบบว่าบางคนแบบนี้เอาลงห้านลงหยังก็เอาเพิ่นเอาไปขายหั่นเด้เป็นแพ็ค
โดย
ก็มีมีหลายแบบอยู่เนาะ
อันนี้ก็สิได้เอาลงไปแถมพระเพลเด้แบบว่า
อืม
โรงเรียนสงฆ์ของเพิ่นเด้ลูกเพิ่นหลาย้
โอ
แบบว่าบ่พอสันอิหยังหั้นน่ะสิได้เอาอันนี้ไปแถมนำแต่ละ
อื ม
แต่ละมื้อ
อืมอืมอืม
อ้าวบัดนี้เพิ่นก็สิพากลับบ่บัดนี้เนาะ
โดย
กะ
บ่ได้กินข้าวกิน
ขอขอบมก
อ่า
น้ำเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆนะบ่าวเตียงเพิ่นมาส่งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย <laughs>
กะคือ แม่ออกพรทิพย์เนาะที่ว่าเพิ่นได้ส่งมาเนาะก็ขอขอมกขอบใจนะเพิ่นหลายๆเด้อแม่เฒ่า
อื ม
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยท่านมื้อเช้าคอยไหลเข้ามื้อแลงเด้อบาดนี้สาธุขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเมื่อหน้า
โดยสาธุ โดย
เนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณแม่เฒ่าคือกันเนาะเพิ่นได้อุดหนุนอานาบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องเพิ่นทั้งเบิดเพิ่นสร้างสิบลังพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
โดย โดย
อ่าเพิ่นให้เอาลงให้ ลานเพิ่นนี่บ่หรือจั่งใดนี่แหละน่าจะเป็นลานเพิ่นเพิ่นว่าลงอยู่ปากซองพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดร้าน้
โอ
ขายเครื่องเนาะลานบ่
แม่นร้านเพิ่นโดย
ก็เลยเอาลงพุ่นสองลังก็มาฮอดพี่อ่าแปดลังก็แปดร้อยกระป๋องพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ขอบคุญขอบคุณทางแม่เฒ่าหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้
หลายๆทางบ่าวเตียงเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคให้มานเดินทางตลอดปลอดภัยท่านมื้อเช้าขอให้ไหลเข้ามื้อแลงได้นี่กาเป็นบุญต่อกันอีกไปตามๆโดยโดยสาธุโดย
ให้ร่ำร่ำรวยๆโดย โดย โดย สาธุ โดย <laughs>
ก็เลยเพิ่น
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังไดก็ ทางอันเฮาขอตัวลาเด้อบัดนี้เด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
หลายๆอยู่ดีมีแฮงโดย
อ่าโดยอันนี้บ่าวลาว โดย <laughs> อ่ามานำกันสองคน
บ่าวลาว
ละละลาวร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
บ่แม่นเวียดบ่แม่นฝรั่ง <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อขอบใจหลายๆเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ
ไป อ่า ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อืมโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าแม่เฒ่าแดงหรือว่ายายแดงนั่นแหละอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ช่วยปลากระป๋องบ่เตียงสิบลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะแม่เฒ่าช่วยส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ อ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดเนาะขี้เกียจจังไรก็อย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเอาบุญนำกันรอบนี้ก็เพราะว่าเพิ่นสร้างมาให้ทางอันน่ะเรือนแม่เพิ่นนี่ไว้ลงจังหันฉันเพลหรือว่าไว้ลง อ่าให้พระหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นส่วนหลายอยู่บ้านเฮานั้นบ่มีคนค้ำส่วนหลายแล้วเพิ่น อ่าส่วนหลายบ่มีออกตนญาติโยมเนาะอ่าสิลงจังหันจันเพลหั้นนะเพิ่นก็อ่าบางทีก็พระก็บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินฮอดข้าวก็มีเนาะเพิ่นก็เลยสั่งปลากระป๋องบ่เตียงมาไว้นี่แล้วเพิ่นก็ อ่าลงไปถวายพระต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เตียงก็ อ่ามาอ่าฮอดพี่พี่น้องเอ้ยใต้ต่ำพี่เด้เนาะก็ไกลเติบอยู่พอสมควรเป็นครั้งแรกที่มาฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จบคลิปนี้ก็สิไปเบิ่งเฮือนอ่าคนหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากนั่นแหละเนาะเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเดี๋ยวบ่เตียงก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นว่ามีลูกห้าคนพี่น้องเอ้ยก็เฮือนก็อ่าถือว่าขาดแคลนหลายอย่างอยู่ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องบ๊ายบายอ่าไปจานลาวอ่ากลับบ้านบัดนี้
สบายดีพี่น้องเนาะกลับบ้านบัดนี้พี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ยเอาอาจารย์มานำบัดนี้เนาะ
มาไกลพอสมควรเด้อพี่น้อง
อ่ามาผู้เดียวบ่ไหวไกลข้ามจังหวัดข้ามแขวงพี่น้องเอ้ย
แม่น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  เพราะว่ามันไกลเนาะไปแต่เนาะบ่เตียง
แม่นไปเดินทางกลับบัดนี้เนาะ
โดยโดยพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยบ๊ายบาย